เบนซ์ B180 ดีเซลนะครับไม่ค่อยเจอบ่อยๆนะแต่เจอทีก็สภาพสวยเลยนะครับคันนี้ราคาเพียงแค่279,000 บาทนะครับ B180 ดีเซลนะครับไมล์140,000 กิโลรถปี 2006จด2007 วิ่งปีละ7,000 วิ่งน้อยมากนะครับนี่ครับสภาพผมเรียกว่าสภาพสวยเลยนะครับสภาพเกิน 90% อย่างแน่นอน และรถพร้อมใช้งานนะครับผมเก็บงานมาให้ครบแล้วนะครับนี่ครับยางก็ใหม่นะครับยางปี 2023 ของโยโกฮาม่านะครับผมกระจกต่างๆ ไฟเลี้ยวต่างๆ ไฟหน้าจอต่างๆ ทุกอย่างก็คือปกติหมดนะครับแถมภายในสะอาดด้วยนะ นี่ครับเบาะหนังดำสภาพเดิมๆเลยนะครับสภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับผมคันนี้ซื้อมาเพราะสภาพล้วนๆเลยนะครับรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับด้านหลังก็นั่งได้จริงนะครับผมข้างหลังกว้างมากนะครับเนี่ยครับลองดูครับมันก็ท่าที่นั่งสบายมากนะครับไฟท้ายสวยๆเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับมันเป็นตัว CDI ก็คือ Common Rail Direct Injection นะครับหรือว่าเป็นตัวดีเซลนั่นเองนะครับผมรถไม่เป็นสนิมไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำนะครับผมนี่ครับการันตีโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะสภาพก็ดีราคาก็ดีเช่นกันนะครับเพียงแค่ 279,000 บาทนะครับคันนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะไมล์147,000 กิโลประวัติศูนย์ไมล์แท้รถเจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเก่าซื้อเงินสดมานะครับผมสภาพดีมากๆเลยนะครับเพียงแค่ 279,000 บาทนะครับคันนี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะสนใจซื้อติดต่อมาที่ PROAUTOCAR ได้เลยครับ